อ่ะสวัสดีครับวันนี้ครับมาพบกับผมอีกเช่นเคย J HERO AUTO CAR ครับผม วันนี้ครับ J มากับรถนะครับอีกหนึ่งคันนะคันนี้นะครับเป็นเจ้า NISSAN TEANA นะครับ 200 XL นะครับรถสีขาวมุกภายในสีดำ Minor Change ปี 2011 แล้ว ใครหาอยู่บอกเลยนะไม่ควรพลาดดูคลิปนี้จบซื้อรถได้เลยนะครับมาเพื่อการเสียเวลาเรามาดูรถกันดีกว่านะครับคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับมาตากล้องมาเริ่มดูรถกันเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยหรูแบบนี้เลยใครที่ศึกษาเรื่องรถนะจะรู้ว่าเทียน่าคือรถไซส์ใหญ่นะครับของค่ายนิสสันต้องบอกแบบนี้ความสวยหรูของเขาเหมือนกับแคมรี่เหมือนแอคคอร์ดเดี๋ยวเรามาดูคลิปไปพร้อมๆกันนะโอเคไฟตัดหมอกด้านล่างมีไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมคาดด้วยโครเมียมแล้วนะ Minor Change จะต้องคาดด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับรถสวยๆแบบนี้เลยสีขาวมุกบอกเลยว่าใครได้ไปนะคุ้มค่าคุ้มราคาแบบสุดๆเลยนะสำหรับเจ้า NISSAN TEANA คันนี้มาตากล้องเรามาดูด้านข้างรถกันหน่อยนะครับรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะคันนี้มีล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับยางปี 22 ด้วยนะครับล้อแม็กขนาด 16 นิ้วยางปีนี้เลยนะยางปี 22 นะยางยังใช้ได้อีกนานเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กขอบ 16 มีดิสหน้าดิสหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับมีโครเมียมคาดแบบนี้สวยๆเลยนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับมีนะครับ keyless มาให้เรียบร้อยแล้วโอ้โหรถสวยเลยเห็นไหมเนี่ยแหละครับคือเทียน่านะแล้วก็คิ้วรีดยางคิ้วรีดน้ำเห็นไหมจะเป็นโครเมียมนะครับเหมือนพวกแอคคอร์ดเหมือนแคมรี่เลยนะครับเห็นไหมนะครับคือรถเขาเป็นรถไซส์ใหญ่เนาะต้องบอกแบบนี้นะครับเป็นรถไซส์ใหญ่รถเก๋งไซส์ใหญ่รถผู้บริหารของค่ายนิสสันเขาเลยนะครับสำหรับ NISSAN TEANA คันนี้นะนะครับมาต่อด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะไฟท้ายสวยๆนะครับอมสีฟ้าๆแบบนี้นี่คือไฟท้าย Minor Change นะครับมาพร้อมกับสัญลักษณ์ 200 XL เห็นไหมนะครับแล้วก็จะมีโลโก้นิสสันมาให้โลโก้เทียน่ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคิ้วหลังโครเมียมแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์ 4 จุดมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีคิ้วด้านข้างนะครับเห็นไหมคาดด้วยโครเมียมเขาจะออกแนวสวยหรูเห็นไหมแนวหรูหราหมาเห่านะครับคือจะมีโครเมียมคาดทั้งตัวเลยนะมันทำให้ดูอารมณ์แบบรถสวยรถสปอร์ตมันจะดูอารมณ์สวยๆสปอร์ตแล้วก็ดูแบบ เนียนๆตานะบอกแบบนี้เลยแล้วก็ได้สีขาวมุกด้วยนะคันนี้นะบอกเลยนะโคตรสวยเลยนะใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ อ้าวมานะครับด้านข้างนะ ฝั่งซ้ายก็ไม่มีอะไรนะดิสเบรกอย่างที่บอกมานะครับมีดิสเบรกมาให้4ล้อนะครับ ABS Airbag มีมาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับรถไซส์ใหญ่แบบนี้เนาะมีให้ครบๆแบบแล้วอยู่แล้วเนาะนะครับก็มีนะครับคิ้วโครเมียมนะครับเหมือนฝั่งขวาเลยไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็มี ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รถสวยบอกเลยว่ารถสวยมากเลยนะ เป็นรถไซส์ใหญ่รถผู้บริหารรถสวยออกห้างหลักล้านนะ บอกเลยตอนนี้นะ ราคาไม่แพงเดี๋ยวเราไปฟังราคากันนะอ่ะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูในรถกันดีกว่าว่าในรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับรถสีขาวภายในสีดำเป็นยังไงนะ บอกเลยนะ ส่วนใหญ่นะ จะเป็นภายในสีครีมนะ คันนี้เป็นภายในสีดำอย่างที่บอกไปว่าเป็น Sportech เพราะฉะนั้นรุ่นนี้หายากไม่เชื่อลองไป search ดูได้เลยนะ ผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยเพราะมันได้เป็นตัวรถสีขาวแล้วก็ภายในสีดำจากโรงงานนะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ย้ำตรงนี้เลยอ่ะไปดูในรถกันครับ มาดูภายในรถกันครับคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้าเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยสภาพเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอนุญาตเข้าไปนั่งในรถนิดนึงนะครับอ่ะมาอธิบายในรถไปพร้อมๆกันนะ คันนี้อ่ะตากล้องเริ่มถ่ายเลยนะครับ ตั้งแต่นะครับมือเปิดประตูนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายเห็นไหมจะมีลายไม้คาดยาวมาเลยนะครับ แล้วก็บุด้วยนวมนะ นวมหนังนวมนะครับ เห็นไหมแล้วก็เดินได้โหอย่างสวยเลยเห็นไหมบอกแล้วว่ารถผู้บริหารแน่นอนนะ แล้วดูดีเบาะคู่หน้าเห็นไหมปรับด้วยไฟฟ้าเบาะหนังรูตรงกลาง ด้านข้างเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะ ลายไม้คาดตรงกลางคอนโซลกลางลายไม้โอ้โหเป็นไงเนาะรถมันสวยนะรถมันสวยนะครับ ก็บอกเลยนะ ใครได้ไปนะคุ้มค่าคุ้มราคาอ่ะมาดูตรงกลางกันหน่อยนะครับตากล้องเข้ามาดูตรงกลางนะ คันนี้นะแอร์แบ็กคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีนะครับแอร์ดิจิตอลมาให้เรียบร้อยแล้วแบบ Dual Zone ด้วยนะครับ Dual Zone คืออะไร สามารถปรับอุณหภูมิ คนนั่งฝั่งซ้าย คนนั่งฝั่งขวาได้ด้วยนะครับ วิทยุมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นวิทยุ built-in แบบนี้เลยนะครับ วิทยุ built-in แบบนี้เลยนะครับ CD MP3 ดิส6แผ่นนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคอนโซลตรงกลางนะครับ มีนะครับที่จุดบุหรี่นะครับ หรือว่า power outlet นะครับ มาให้เรียบร้อยแล้ว มีช่องนะครับใส่เหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ เรียบร้อยนะ ตรงกลางนะครับ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ 2 จุดแบบนี้เลยนะครับ หัวเกียร์สวยๆแบบนี้เลยนะ คันนี้นะครับ มีที่เก็บของมาให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่แตกไม่หักนะเห็นไหมนะรถสวยเลยเห็นไหมนะครับ ด้านบนนะ มีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟส่องแผนที่มาให้เรียบร้อย มีที่เก็บแว่นตามาให้เรียบร้อยโอ้โหเป็นไงครบครันนะครับ ส่วนนะครับ ด้านคนขับเนาะคนขับก็จะมี cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีนะครับพวงมาลัย multifunction ปรับเปิดเสียงลดเสียง เปิดเพลงเปลี่ยน sound ที่พวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เรือนไมล์นะครับเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครหาอยู่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดบอกเลยนะครับคันนี้นะคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งคันเนาะแล้วก็ central lock มีมาให้เรียบร้อยนะครับม่านหลังไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆดูดิภายในสวยไหมคันนี้นะ เลขไมล์อยู่ที่ 270,000 กว่าโลนะครับเลขไมล์ที่ 270,000 กว่าโลนะครับก็รถสวยเลยนะพอดีถอดมาไม่ได้เปิด on เพราะว่ากุญแจอยู่กับน้องอีกคนนึงไม่เป็นไรนะก็ถ่ายคลิปก่อนนะเดี๋ยวให้น้องกุญแจมาให้ตอนฟังเสียงเครื่องพอดีน้องเขาน้องไปที่อื่นเนาะ ไปซื้อของนะลืมเอากุญแจติดไปด้วยไม่เป็นไรก็รีวิวแบบนี้แหละนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดนะท่านผู้ชมลองเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับก็อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะครับประมาณนี้นะด้านหน้าเบาะนั่งสบายอยู่แล้วนะทั้งคู่ ทั้งคนขับและคนนั่งนะเบาะนั่งสบายทั้งคู่อยู่แล้วครับเพราะเบาะเขาใหญ่นะครับแล้วก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์รถผู้บริหารไซส์ใหญ่อยู่แล้วนะสำหรับเจ้า NISSAN TEANA คันนี้นะครับ ประมาณนี้และกันเนาะด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะพาไปชมก็เรียบร้อยเนาะเนี่ยมี book service มาให้ด้วยเห็นปะกุญแจ 2 ดอกนะแล้วก็ book service มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับนะครับรถ 11 ปีไมล์270,000กว่าโลถามว่าเยอะไหมสำหรับผมมองว่าไม่เยอะนะครับตกปีประมาณ 20,000 โลไม่เยอะนะเพราะว่าอะไร คือรถใช้งานรถระดับผู้บริหารใช้งานอย่างเงี้ยมันเรื่องปกตินะครับนี่คือไมล์แท้เราย้ำว่านี่ไมล์แท้นะครับถ้าไมล์แท้ต้องประมาณนี้แหละครับรถผู้บริหารส่วนใหญ่เจอไมล์200,000 up ทั้งนั้นแหละตอนนี้เนาะรถ10กว่าปีนะครับก็ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแบบสุดๆเลยนะสำหรับเจ้า NISSAN TEANA คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งนะครับตอนหลังกันบ้างว่าที่นั่งตอนหลังเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูครับ อ้าวโอเคครับท่านผู้ชมเรามาดูนะครับที่นั่งตอนด้านหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงนะยังไม่ได้เข้าไปนั่งในตัวรถตากล้องเข้ามาถ่ายนะครับสภาพเบาะให้ลูกค้าดูหน่อยดูนะครับเห็นไหมเบาะเบอะสวยเลยเห็นไหมเบาะสวยนะเบาะหนังนะเบาะสวยเลยเห็นไหมไม่มียุบไม่มีฉีกไม่มีขาดอะไรทั้งสิ้นรถผู้บริหารจริงคันนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ใช่รถครอบครัวเนาะเป็นรถผู้บริหารจริงนะครับเพราะว่าผมซื้อกับเจ้าของเข้ามาโดยตรงนะป้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งในรถให้ดูหน่อย ว่าเป็นยังไงโอ้โหเบาะแม่งโคตรนิ่มเลยว่ะโอ้โหนั่งโคตรสบายเลย สุดยอดสุดยอดเลยนะโอ้โหเป็นไง รถสวยเลยนะนี่ดูตรงกลางมีที่เท้าแขนมาให้อารมณ์แบบ สุดๆเลยนะครับผู้บริหารมากเลยที่ดันหัวที่พิงหัวไม่ดันหัวนะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมีที่วางแขนมาให้เปิดขึ้นมาสามารถวางกาแฟกินกาแฟได้ถ้าเราอยากทำงานสามารถเปิดปุ๊บมีไฟนะครับบนกลางเก๋งอย่างเงี้ยมาให้นะครับไฟอ่านหนังสือมีมาให้เรียบร้อยม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยเอ้ยร้อนเปิดม่านขึ้นหน่อยม่านก็จะขึ้นมาข้างหลังโอ้โหบอกได้เลยว่า สุดยอดสุดยอดเลยราคาก็ไม่แพงโอ้โห ใครได้ไปโคตรคุ้มเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะเอามารีวิวดีกว่านะพูดถึงข้อดีกันไปเยอะแล้วนะด้านหลังนะก็มีที่เก็บสัมภาระมาให้นะครับด้านหน้าเรียบร้อย นั่งข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยรถผู้บริหารรถไซส์ใหญ่มีแอร์หลังมาให้2ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับกระจกไฟฟ้าให้อารมณ์แบบลายไม้ตัดด้วยสีดำโอ้โหโคตรสวยเลยนะคันนี้นะบอกเลยนะใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีอะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเชื่อผมเถอะนะผมรีวิวเนี่ยไม่ต้องกลัวถ้าเกิดดูผมรีวิวจนจบนะจะดูเลยรถผมสวยแน่นอนนะเพราะฉะนั้นใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะแล้วรถสภาพนี้นะราคาไม่แพงนะบอกราคาเลยก็ได้ราคาที่ 228,000 บาทจัดไฟแนนซ์บวกเพิ่ม 20,000 บาทโอเคไหม นะครับราคานะครับเราขาย 228,000 บาทเงินสดนะถ้าจัดไฟแนนซ์บวกเพิ่ม 20,000 บาทเท่ากับ 248,000 บาทแพงไหมล่ะไม่ถึง 250,000 คุณได้รถไซส์ใหญ่แบบนี้ไปใช้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้ นะ ใครหาอยู่ก็บอกไม่ควรพลาดนะ น่าจะอยู่ไม่นานแน่นอนเลยผมบอกเลยนะราคานี้ ราคา 250,000 ซื้อ Vios ได้คัน ซื้ออันติส ยังไม่ได้เลยนะได้ Vios ปี 11 12 ได้ Vios ได้อันติสเผื่อๆได้อันติสอะไรเงี้ยแต่นี่ได้เทียนหน้ารถไซส์ใหญ่ก็คิดดูแล้วกันว่าอันไหนคุ้มกว่ากันไปคิดเอานะประมาณนี้ไปเดี๋ยวผมพาผู้ชมไปดูนะครับฝากระโปรงด้านหลังกันบ้างหน้าห้องเครื่องกันบ้างว่าเป็นยังไงก็พูดไปเรียบร้อยนะด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากรถไซส์ใหญ่ก็นั่งสบายอยู่แล้วเนาะแล้วก็อารมณ์ให้อารมณ์แบบผู้บริหารอยู่แล้วนะก็ไม่มีอะไรมากแล้วกันไม่รู้จะพูดอะไรเนาะเอาเป็นว่าดีใครหาอยู่ก็รีบแล้วกันนะใครหาอยู่ก็รีบแล้วกันนะคุ้มแน่นอนนะคันนี้อ่ะไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่าด้านหลังรถจะเป็นยังไงภายในสวยแล้วใช่ไหมไปดูด้านโครงสร้างกันว่าโครงสร้างคันนี้เป็นไงจะสวยสดงดงามขนาดไหนไปดูกันครับ อ้าวมาท่านผู้ชมมาดูด้านหลังรถกันดีกว่าคันนี้นะโอ้โหเดี๋ยวดูนะนี่นะผมล็อกอยู่นะกุญแจนะกุญแจอยู่กับผมนะครับกุญแจนะครับน้องเอากุญแจมาให้แล้วนะครับกุญแจอยู่กับผมนะโชว์เลยนะครับเวลาเปิดล็อกนะมันจะมีนะครับที่เปิดรถอยู่อย่างนี้กด นี่เป็นไงนะครับเด้งขึ้นมาเลยนะครับหรือว่าเรานะครับจะไม่เปิดที่ท้ายนี่ก็ได้สมมุติว่าเดินมาใช่ไหมถือของมานะตัวนี้นะมันจะมีปุ่มเปิดนะกดเลยครับ นี่เป็นไงเห็นไหมเปิดท้ายรถจะเปิดข้างหลังก็ได้เปิดรีโมทก็ได้เปิดจากข้างหน้าก็ได้เปิดได้3ที่โอ้โหเป็นไงนะ ก็บอกแล้วว่ารถผู้บริหารรถแบบเขาเรียกว่าอะไรนะรถผู้ดีมีกระตังนะครับโอ้โหเป็นมันเขาเรียกอะไรให้มาครบๆเลยนะบอกเลยนะครับอ่ะมา อ่ะขอโชว์แค่นี้แหละเอามาดู ข้างหลังกันหน่อยดีกว่าข้างหลังนะกว้างขวางอยู่แล้วนะเก็บสัมภาระเก็บของได้เก็บถุงก๊อฟเก็บกระเป๋าเดินทางเก็บอะไรได้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นรถไซส์ใหญ่รถผู้บริหารเพราะฉะนั้นด้านท้ายรถเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะเก็บของได้เยอะแยะบางคนนะเมื่อก่อนเนี่ยคนชอบซื้อแล้วก็ไปแล้วติดแก๊สเพราะว่าติดแก๊สเนี่ยตรงนี้ปุ๊บแล้วยังมีที่ขนของอีกไงบางคนเลยชอบซื้อไปติดแก๊สนะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ซื้อรถแก๊สนะรถผมน้ำมันล้วนทุกคันนะไม่มีติดแก๊สนะครับรับประกันได้เลยนะไม่มีติดแก๊สนะครับอ่ะไป เดี๋ยวมาดูกันนะมาด้านหลังก็ไม่มีอะไรหรอกข้างหลังมันกว้างอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตากล้องถ่ายหน่อยนะครับยางอะไหล่มีมาให้ครบๆพร้อมๆเลยเห็นไหม ยางอะไหล่มีมาให้ครบๆพร้อมๆเลยซุ้มเสริมสวยเลยเห็นไหมซุ้มเสริมซอกสวยเลยนะครับ นะครับสีขาวอาจจะมีเลอะหน่อยเล็กน้อยๆไม่เป็นไรช่างมันนะ เครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบๆเลยเห็นไหมนะครับยางอะไหล่มีครบเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบๆเลยนะครับมีพรมนะครับกันเลอะมาให้เรียบร้อยเลยครบคันเลยเห็นไหม ก็ประมาณนี้เนาะด้านหลังมาดูตะเข็บกันหน่อยตากล้องถ่ายหน่อยนะครับด้านขวานะครับเห็นไหม ปีกตะเข็บเดิมนะปีกตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คโรงงานอยู่ครบน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีแกะนะนะครับมาดูด้านซ้ายกันหน่อยนะครับด้านซ้ายนะครับเห็นไหมเม็ดอาร์คโรงงานอยู่ครบนะครับเม็ดต่างๆอยู่ครบนะครับน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีแกะเห็นไหม ผมให้ดูเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าดูอะไรนะครับเพราะบางคนกลัวรถชนหนักมาเนาะบอกเลยว่าไม่มีนะไม่มีนึกออกไหมถ้ารถชนถึงตรงเนี้ยถ้าเกิดรถชนถึงตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้จะต้องแกะเปลี่ยนหมดทำหมดแต่คันนี้ไม่มีนะเพราะนั้นการันตีได้เลยรถผมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับมีเก็บสีบ้างเล็กน้อยมันเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนี่คือรถ used car ต้องบอกแบบนี้รถ used car รถมือสองคือรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นจะมีรอยเล็กๆน้อยๆบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเราจะพูดทุกคลิปบอกลูกค้าตลอดนะถ้าลูกค้าคนไหนซีเรียสก็ ผ่านเลยต้องการสีเดิมโรงงานต้องไปซื้อป้ายแดงป้ายแดงบางทีก็ยังมีเก็บสีมาบ้างนะครับก็บอกนะครับก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับด้านท้าย ปีกเปิกสวยยางอะไหล่อยู่ครบ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบด้านหลังสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้4จุดเรียบร้อยแล้วนะครับตัดด้วยโครเมียมเรียบร้อยแล้วประมาณนี้แล้วกันนะไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างว่าห้องเครื่องนี้เป็นยังไงนะครับด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็พามาดูความเดิมพามาดูความสวยของรถแล้วกันนะประมาณนี้นะครับไปดูด้านหน้ากันครับ มาท่านผู้ชมมาดูหน้าห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าตอนนี้เปิดฝากระโปรงไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะมาพร้อมกับเครื่อง 2,000 นะครับเบนซินนะครับเครื่อง 2,000 เบนซินนะครับนะครับ ฝากระโปรงต่างๆเห็นไหมสติกเกอร์ฝากระโปรงนะครับอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ต่างๆฝากระโปรงอยู่ครบหมดเลยเห็นไหมเม็ดอาร์คไข่ปลาเห็นไหมโลโก้นิสสันนะครับที่ฝากระโปรงหน้าเห็นไหมฝาเดิมนะฝาเดิมมีแกะทำสีบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติก็ที่ผมบอกไปนะครับแต่รูกลม รถคันนี้สวยเดิมแน่นอนการันตีให้เลยนะครับถ่ายปีกนะครับแก้มด้านขวาหน่อยนะครับ ด้านขวานะครับเห็นไหมซุ้มเสริมนะครับเบ้าโช้คนะครับไล่มาถึงคานหน้าเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ดูเพราะว่าอะไรนะจะให้ถึงความเดิมเลยนะครับเห็นไหมเบ้าโช้คแล้วก็ปีกต่างๆเห็นไหมเดิมเห็นไหมคานเคิร์นรูกลมเดิมสวยแบบนี้เลยอ่ะ มาดูด้านซ้ายกันหน่อยว่าด้านซ้ายคันนี้เป็นยังไงครับด้านซ้ายคันนี้นะครับเบ้าโช้คเดิมนะครับแก้มซ้ายเดิมๆนะครับมีแกะทำสีบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติอย่างที่ว่าไปแต่เม็ดไข่ปลาเห็นไหมอยู่ครบๆแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาด โอเคนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ โอ้โห เป็นไง เครื่องอย่างแน่นเลยนะครับ เครื่องอย่างแน่นเลยนะครับกุญแจนะครับเป็น smart key นะ เวลาเราเอากุญแจออกมันจะดังติดติดติดแบบนี้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยครับ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับ ไม่มีสะดุดเดี๋ยวดูการน้ำมันเครื่องกันหน่อย คันนี้นะครับ มีควันไหลออกมาบ้างไหมนะครับ มีน้ำมันกระเด็นบ้างไหมตากล้องดูซิ ไม่มีนะ ไม่มีไอขึ้นมาเลยเห็นไหมไม่มีน้ำมันเครื่องกระเด็นขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมอนุญาตนะเอานิ้วเข้าไปอังหน่อยนะครับ ดูซิว่ามีไอน้ำมันเครื่องกระเด็นขึ้นมาบ้างไหม นี่ ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยนะ บอกได้เลยว่าใครได้ไปนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เครื่องเกียร์ดี เครื่องโคตรแน่นเลย วิ่งโคตรดี ผมบอกได้เลยใครหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดแล้วกันนะอ้าวประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปรถคันนี้ท้ายคลิปให้ฟังอีกหนึ่งทีครับ อ้าวโอเคท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะ พามาชมรถมารีวิวรถเป็นไงบ้าง ถูกใจไหมนะครับ ถูกใจไหมบอกเลยว่า ถ้าดูคลิปเจจบเนี่ยซื้อรถกับเจได้เลยแหละนะครับ เพราะอะไรเจพามาดูเห็นไหมโครงสร้างพาไปดูด้านในพาไปดูออปชั่นต่างๆ พาไปดูทั้งภายในรถรอบรถตัวรถทุกอย่างเจจะถ่ายละเอียดทั้งหมด เพราะฉะนั้นดูคลิปวิดีโอเจเสร็จซื้อรถได้เลยนะ เจการันตีให้เลยนะ รถคันนี้นะครับ สวยเดิมแน่นอนนะย้ำอีกทีแล้วกันคันนี้นะครับ เป็นเจ้า NISSAN TEANA เครื่องยนต์ 2,000 นะครับ หรือเขาเรียกว่า 200 XL นะครับ 200 XL นะครับ ขอโทษที นะครับ ปี 2011 นะครับ ภายในดำ Sportech ทำไมถึงเรียกว่า Sportech เพราะว่าเป็นภายในดำ ปกติส่วนใหญ่จะเป็นภายในสีครีมใช่ไหม แล้วก็ลายไม้สีออกแดงๆหน่อย แต่ทีนี้เป็นภายในสีดำแล้วก็ลายไม้สีโอ๊กเขาเรียกว่า Sportech ให้อารมณ์แนวสปอร์ต แล้วก็มาพร้อมกับสีขาวมุกด้วย สีขาวมุกโรงงาน ภายในดำโรงงาน เพราะฉะนั้นใครหาอยู่บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ รถสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะ กับราคาเพียงแค่ 228,000 บาท ราคาเงินสด จัดไฟแนนซ์บวกเพิ่ม 20,000 คือราคา 248,000 บาทนะครับจะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ เรามีให้บริการทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ 2 ราคา เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อสดเท่าไหร่ ซื้อจัดเท่าไหร่อะไรเงี้ย ผมก็จะบอกไปเลยนะ ซื้อสด 228,000 ซื้อเงินผ่อนจัดไฟแนนซ์บวกเพิ่ม 20,000 คือ 248,000 บาทนะครับพูดเลยนะครับเพื่อความชัดเจนเนาะ เพราะฉะนั้นลดราคาไม่เกิน 250,000เนี่ยถามว่าสภาพนี้คุ้มค่าคุ้มราคาไหมถามใจตัวเองดูนะครับ ลองไปศึกษาตัวรถก่อนได้ คันนี้ออกห้างนะต้องมีล้านกว่าบาทนะครับล้านหน่อยๆต้องมีแน่นอนอะตอนนี้เหลือไม่ถึง 250,000คิดดูดิ เงินล้านหายไปนะ ก็ใครหาอยู่ก็บอกเลยว่าไม่ควรพลาด ผมว่าอยู่ไม่นานแน่นอนเลย 250,000นี่ถ้าเทียบกับรถเล็กๆนี่ซื้อแค่ Vios ซื้อแค่ Altis เอง อันนี้ได้เทียนหน้าตัวใหญ่ยังกับระดับแคมรี่ได้ปี 11 ได้ภายในดำได้รถสวยไมล์แท้ เข้าศูนย์อีกต่างหาก โอ้โห ยางก็ใหม่รถก็สวยภายในก็สีดำเพราะฉะนั้นใครหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดรีบๆเลยแล้วกันนะใครจองก่อนได้ก่อนนะบอกเลยนะบอกในคลิปนี้เลยนะว่าจองก่อนได้ก่อนเพราะว่าลูกค้าทักมาบางทีก็ไม่จองมาแล้วก็เข้ามาดูรถทีนี้คนอื่นจองมาเราต้องเอาคนจองก่อนเนาะส่วนคนไม่จองบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามาไม่มามันเสียโอกาสเรานะอ่ะบอกตรงๆนะครับเพราะบางคน เข้ามาบางที walk เข้ามาคือไม่จองแต่ walk เข้ามาพอ walk เข้ามารถเราติดจองแล้วจะมาซื้อเอ้ยเฮียทำไมผมจะมาดูไงผมก็บอกเฮียแล้วผมจะเข้ามาดูแต่คือพี่ไม่ได้จองมาเนี่ยหรอกไหมผมก็ไม่รู้ว่าพี่เอาไม่เอานะครับบางทีก็มาต่อว่าเราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรผมน้อมรับแต่ว่าจริงๆอ่ะก็คือเราก็บอกกันแล้วนะครับมันเป็นกฎกติกาการซื้อขายนะครับการวางจองเนี่ยมันเหมือนกับว่าจองสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นการวางจองเหมือนจองสิทธิ์ คนที่วางจองต้องมีสิทธิ์ก่อนถูกไหมอ่ะอันนี้พูดตามหลักนะครับคนที่ไม่ได้จะวางจองกับคนวางจองคนวางจองก็ต้องมีสิทธิ์ก่อนนะครับคนไม่ได้วางจองเพราะเราไม่รู้ว่าเขามาไม่มาบางทีเราไปรับ ไปรับปากเขาแล้วก็เขาไม่มาอย่างเงี้ยใช่ป่ะคนที่จะจองก็เสียสิทธิ์อีกนะครับแทนที่คนที่เขาพร้อมจองเขาพร้อมจองเลยนะเพราะฉะนั้นคนไม่พร้อมจองก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เราก็ต้องให้คนที่จองก่อนเนาะได้ไปก่อนแล้วคนที่ไม่ได้จองก็มาดูรถได้ถ้าคนที่จองแล้วเขาไม่เอาหรือเขาจัดไฟแนนซ์ได้ผ่านหรือเขาสละสิทธิ์พี่ก็เป็นไม้ต่อไปอ่ะผมจะพูดแบบนี้เลยนะบางคนแบบมีหลายคนเหมือนกันที่เข้ามาแล้วแบบพี่เอางี้ผมให้พี่เพิ่มอีก 5,000 แล้วกันอ่ะพี่ขายไหมอ่ะผมก็บอกเลยนะผมก็ขายไม่ได้เพราะว่าผมไปรับมัดจำเจ้านั้นมาแล้วลูกค้ามาแล้วเราจะทิ้งมัดจำลูกค้าก็ไม่ได้เพราะว่ามันคือสัจจะที่เราได้ให้กับลูกค้าคนแรกไว้คนที่จองอ่ะเรามันคือสัจจะที่ให้กับลูกค้าคนที่จองไว้เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้จองแล้วจะมาเพิ่มเงินเนี่ยแล้วผมจะไปบอกคนที่ผมรับจองเขามาว่าไงนึกภาพออกไหมนะมันก็ไม่ได้นะอ่ะโอเคเข้าใจกันเข้าใจตรงกันแล้วกันนะเข้าใจตรงกันนะอธิบายไปเลยแล้วกันใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอ่ะก็ฝากไว้แล้วกันนะกับเจ้า NISSAN TEANA สีขาวมุกนะครับ200 XL นะครับภายในดำ Sportech คันนี้นะกับราคานะครับเงินสด 228,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 248,000 บาทบวกเพิ่ม 20,000 บาทนั่นเองนะครับไฟแนนซ์เรามีบริการให้ทั่วประเทศนะใครท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ J Hero Auto Car ยินดีให้คำแนะนำให้ยินดีให้บริการนะครับก็ลองทักมาถามกันได้นะใครสนใจก็รีบติดต่อมาเลยแล้วกันนะโอเควันนี้สำหรับผม J Hero Auto Car คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าเดี๋ยวมาดูกันซิว่าผมจะเอารถอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมมันอีกนะครับ ช่วงนี้รถเยอะนะช่วงนี้รถเยอะนะครับแล้วก็ขายเยอะเหมือนกันรถเยอะก็ขายเยอะเหมือนกันทุกลูกค้าก็ดูรีวิวแบบนี้กันเยอะนะครับก็มีคนติดตามทั้ง Facebook แฟนเพจ Facebook แฟนเพจ YouTube นะแล้วก็ TikTok นะครับก็เรามีหลายช่องทางเพราะฉะนั้นลูกค้านะก็จะไปหลายๆช่องทางเนาะเพราะฉะนั้นคนก็จะทักกันมาค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นใครสนใจจริงๆใครหาอยู่ก็รีบแล้วกันนะบางทีมันก็อยู่ไม่นานบางคนชอบบอกเอ้ยรถไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยมาดูวันหลังวันนี้ลงอีก 2-3 วันจองไปแล้วก็มีนะเพราะฉะนั้นก็ใครอยากได้ก็รีบมาแล้วกันนะเอาอย่างนี้แล้วกันผมก็อยากขายอ่ะผมขายได้ผมก็ขายก็รีบมาแล้วกันนะใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับโอเควันนี้ผมเจฮีโร่ค่ะคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ